ดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod หรือไม่ใช่ว่าเป็น mod เลยนะครับ ก็คือ เอ็ม บี ซี นั่นแหละ นี่นะครับ เอ็ม บี ซี ไม่เชื่อคุณลองดูนะครับ มา นี่ไง ทำมาตรงนี้ก่อน ขอขอนี้ก่อน ผมขอกดอันนี้ก่อน เพื่อมันสโลว์ ผมเคยลองแล้ว เห็นนะครับ เมื่อใส่เลยนี้ ตุ้มเหยียบหัวแตกเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นอมตะตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผมแค่เอายาสีดำนี่ มา ฉีดกับมันมันจึงกลายเป็นอมตะ แล้วก็ตายยากขึ้น คือตอนแรกผมก็งงนะครับว่าอ้าวทำไมมันไม่เป็นอมตะ เออนะครับ ผมก็เลยใส่ยานี้ลงไป ตัวมัน เกีย ตัวต่อไป เดิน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  ตุ้มขาหัก ตุ้มตัวหัก ตุ้มหัวแตก ตุ้มเอาอีก เออ เอาอีก เอาอีก อือหือ เออ เอาอีก เออ เอาอีก อุ้ยหัวแตกตาย นี่ เอาอีก เอาอีก ซ้ำเติมดิครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรโหด บังคับมันนี่โหดกว่าเดิมอีก แต่อย่างหนึ่งคือตัวที่มันเป็นอมตะตั้งแต่แรกคือตัวนี้กับพับเพชรตัวนี้ครับ จุดตัวที่มันอมตะก็ช่างมันไม่หมด <laughs> ทีนี้ก็ตาย มาปั๊บมันก็ตายปั๊บ นี่นะครับ ตัวนี้เท้ามันจะลงไปแล้ว สปริงแพดนั่นแหละ มันตายซะถอก คือเราสามารถทำสปริงแพดได้ แบบไม่มีหูนะครับ หรือสร้างเหล็กขึ้นไปก็ได้ คือการเผาไอ้ตัวข้าวโพดครับ มันก็กลายเป็นสปริงแพดเลย แต่ไม่ดูไม่เขียว ก็ช่างมันเถอะ เออ เออต่อย ซ้ำเติม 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 หัวแตก ศูนย์เติม ศูนย์เติมดิ ศูนย์เติม ศูนย์เติม โอ้โห ดูดิ อือหือ เละ พินาศ พังอย่าง อย่างโหดร้าย ต้ม ต่อยจนตายเลย โอ้โห ต่อยอีก อือหือ อือหือ จะเลือดออก อ่าเราไปสอนวิธีการโหลดกันแล้วกันเฮ้ยไปสอนวิธีการลงก็แล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ เออ ตัวทีเครื่องผมมันค้าง มันก็ค้างบ่อยมาก เออขั้นแรกให้คุณต้องถูใหม่อีกแล้ว อืมนั่นแหละ วิธีเกิด ทำแบบ อืมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงกันวะเนี่ย แล้วเนี่ย เอาแหละ ได้นี่ลงไป โอเคหาไป หาไป หาไปหาไปหาไปเลย กดที่ช่อง พิมพ์อันนี้ครับกดที่อันนี้ มึงกดดิกดดิควาย โอ้ย ครับ ขั้นที่สองคุณก็กดอันนี้นะครับ กดชื่ออันนี้เลยนะครับ กดชื่อคลิปนี้ไปเลยนะครับ อือฮึ ใครที่อยากพิมพ์ตามก็พิมพ์ตามอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง โอ้ยคลิปแม่งโคตรยาว แล้วคลิปกูจะจบไหมเนี่ย มาแล้วนะครับ จากที่สองพอคุณเปิดมาคุณก็จะเจอนี้นะครับ เดี๋ยวเลย กดเข้าช่องเขาเลยนะครับ มันมันนานจังเลยวะ จากนั้นก็ ก็หามอดที่คุณต้องการได้นี่นะครับ เอออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ กูก็ไม่รู้ว่าไหนเกี่ยวกันไหนไม่เกี่ยว คือมีอันที่ไม่เกี่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ อันที่ อันที่มีมอดก็ อันที่เขาแจกมอดเนี่ยก็มีนะครับ แต่อันที่ไม่มี อันที่ไม่มีมอดเนี่ยก็จะมีโคตรเยอะเลย เอาล่ะ ถ้าคุณอยากลงมอดอันไหน ไอไอพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันอันนี้เกี่ยวนะครับ แต่คุณไม่สามารถแค่คุณเข้าไปในแอปสีเขียวนั่น คุณจะไม่เจอกับมันเลยนะครับ จะไม่เจอกับตัวมอดมันจนกว่าคุณต้องพิมพ์ นั่นแหละ นั่นแหละ สิ่งที่ผมพูด โดยเฉพาะ ผมจะเลือกไหนนะ เลือก
Learning we.
Siren Head นะครับ mod เขามี Siren Head โอ้ my god ปิดเสียงนะครับ นี่ครับมี mod ของตัวเขาด้วยนะครับ มี mod ด้วย อ่ะ ลิงก์ mod เขา เดเดเดไอ้ควาย ปิด ปิดทำไมไม่ติด เออเมื่อไรจะติดวะเนี่ยเบียดตายเลยเกิน เออ คลิปกูจะจบอยู่แล้ว ไอ้เวทติดอยู่ในเลย เออดีสักที แล้วเมื่อไหร่มันจะมีมอด ออกมาเนี่ย หลังจากที่คุณ เข้ามาในนี้แล้วเนี่ยจะโชว์ให้ดูนะ คือก็โหลดง่ายๆแค่เข้าไปใน แค่คุณกดเข้าลิงก์เขาเขาก็จะ มันก็จะมีให้โหลดเลย แล้วมันก็โหลดเร็วเกิน หลังจากนั้นคุณก็ ก็ทำการ หลังจากคุณนั้น ที่ทำเกิน แต่ป่านนี้แล้วนะ อืมช่างมัน ช่างมันช่างมันช่างมันเถอะ ช่างมัน มัน โอ้ย เออหลังจากที่ แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ เมื่อคุณกด คุณคอยดูเห็นไหมอันนี้ต้องไปพิมพ์คุณต้องพิมพ์หาเท่านั้น ถ้ามึงไม่พิมพ์หาคุณ คือคุณไม่พิมพ์หาเนี่ยคุณก็จะไม่เจอ แล้วก็งงว่ามันมี เออนั่นแหละ สัตว์เลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อืออือ เอะไรอีกนะ อะไรอีกนะ อะไรอีก อ๋ออ๋อตัวตัวนี้ตัวนี้ เออนี่ กับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ ไหนแล้วก็กลับไปดูอีกรอบ ผมขอลบไอตัวพวกนี้ออกไปก่อน เอ้ยผิดอันนี่ไง โอเค ก็จบแล้ว จิบ จิบ โอเคกด เออไม่มี ก็คุณสามารถพิมพ์ ตามชื่อ อันนี้ไปได้กันแล้วกันแต่บางอันที่คุณพิมพ์ไปแบบนี้อาจจะไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาละคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเท่านี้ด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วย เดี๋ยวนะ กูเห็นอยู่อะไรวะ กูเห็นอยู่แวบแวบ เมื่อกี้มันอะไร โอเค เราจะจบคลิปผมขอลงมาในตัวสองตัวนี้ก่อน ลงมาในสองตัวนี้ก่อน ตัวเข้านี้เข้านี้ แล้วจะเข้าอันนี้แล้วก็เข้าอันนี้แล้วก็เข้าอันนี้ แล้วจากนั้นครูก็วาง แค่นี้ก็จบข่าว เอาล่ะแค่นี้แหละ ลาก่อน ไปแล้ว